อือหือ
อืม
อืมพี่เคนขนมร้านนี้อร่อยจังเลยอ่ะ
อืม อืมอร่อยไหมโปจิตะอืมวัฟเฟิลรสใหม่นี่มันอร่อยจังเลยดูสิอ้อมน้ำผึ้งจัดเต็มเลยนะมีเนยนะเนี่ยอืม
นั่นขนมอะไรอ่ะขนมวอฟเฟิลเหรอ
อื มขนมวัฟเฟิลสิรสใหม่ใส่ไข่ด้วยนะดูดิโปจิตะยังชอบเลยเอียงคอด้วย
เฮ้ยมันใส่เนยไม่ใช่เหรอ
อืมอันนู้นว่าไข่ดาว
ไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลยอ่ะ
อืมแซ่บเวอร์อ้อมกินอะไรอ่ะ
สายไหมของเขาอร่อยกว่าอีกกินสายไหมไงน่าเบื่อไหมล่ะที่งานวัดมันก็ต้องมีอ่ะ
อ้อมกินอะไรน่าเบื่อ ไปงานวัดกินจนเบื่อแล้วอ่ะ
เฮ้ยสายไหมนี้รสบลูเบอร์รี่เลยนะ
เอาลองชิมหน่อยเด้
ไม่ให้ไม่ให้กินหรอก
เฮ้ยอ้อมพี่เคนมีอะไรจะเล่าให้ฟังอ่ะ
ฮะเรื่องอะไรหรอว่ามา
รู้เรื่องคนที่หายสาบสูญไปจากอพาร์ตเมนต์ร้างหรือยังอ่ะ
อ๋อมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอไม่เห็นจะเคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะอืมว่าแต่ว่ามันเป็นข่าวร้ายหรือว่าข่าวดีล่ะ
ข่าวดีอะดีเฮ้ย <laughs> ข่าวดีก็บ้าแล้ว
อ้าวเหรอ
พี่เคนได้ข่าวว่านะมันมีเจ้าตัวอักษร abc รอดิออกอาละวาดจับคนไปกินด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงด
ที่สำคัญนะคนที่ย่างกายเข้าไปในที่แห่งนั้นนะไม่มีใครรอดกลับมาสักคนเลยอะดิเฮ้ย
ิ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไปเป็น spy เพราะนั้นไปสืบสวนเรื่องนี้กันแล้วล่ะ
เอาเฮ้ยเล่าเพื่อไม่ให้ไป
เราจะปล่อยผ่านไปไม่ได้นะพี่เคน
ไปถ้าอย่างนั้นรออยู่ยายไปขึ้นรถกันดีกว่าวันนี้เอารถอะไรมา
อันนี้เหรอรถบรรทุกสิบล้อไงล่ะ
โอ้โห ขนอะไรไหม <laughs> ขนยุทโธปกรณ์ไปด้วยอ่ะ
ใช่แล้วขนอาวุธไปด้วยไปพี่เคนไปกันดีกว่า
ไปด้วยไปด้วย บรึ้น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 ขับดีๆนะ
มันมันมันบุนบุน
พร้อม
ยังยังไม่ถึงที่หมายเลย อุ้ยพี่เคนดูดินั่นมันเจ้ากล่องของเล่นบล็อกซี่บูจากเรื่อง Project Playtime นี่นา
อุ้ยไอ้จากตัวนี้นี่เองที่วิ่งไล่พี่เคนเมื่อกี้น่ะตัวเย่เลยนะ
มาอยู่นี่ได้ไงอะ
อุ้ยแล้วนี่ล่ะ
วันนี้ต้องเจอกับเจ้าตัว H เหรอ
โอ้โหดูเขี้ยวมันสิน่ากลัวจัง
และนี่ก็เจ้าตัว G ซึ่งเราจะต้องเจอมันในวันนี้สินะ
มีเขาด้วย อุ้ยมีตั้งสองเขาเนี่ย
เฮ้ย ดูนี่เจ้า F อะทำไมตัวมันเปื้อนเขม่าวควันดำๆแบบเนี้ย
โอ้ยวันนี้เจ้าเอฟมาสวย
หรือว่ามันจะขึ้นสนิมอ่ะเฮ้ยมันมอมแมมมากเลยด้วยตัว E ไอ้ต้องเจอเจ้าตัว E ด้วยเหรอ
คุณสิอ้าวไม่ใช่อี
นี่เจ้าตัว D โอ้โหดูเขี้ยวมันดี
ข้าจะเป็นคนดีก็ได้นะ
มันพร้อมจะเขมือบเราทุกเมื่อเลยล่ะ
ไม่ใช่คนดีนะพี่เคนว่านะ
ก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันใน chapter ที่สองกันต่อนะคะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เล่น abc Lore ใน chapter ที่หนึ่งไปแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ chapter ที่สองกันต่อค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดู cutscene กันเลยดีกว่านะเฮ้ยนี่เพื่อนๆทุกคนเราอยู่ที่ไหนกันหรออืมฉันว่าพวกเขาจะต้องเตรียมห้องรับแขกไว้ให้พวกเราแน่ๆเลยล่ะงั้นวันนี้พวกเราก็สามารถเดินเล่นในนี้ได้อย่างอิสระเลยล่ะสิเพียงแต่เราจะต้องจำไว้ว่าต้องกลับออกมาจากที่นี่กันนะไอ้เนี่ยมันเจ้าตัว E นี่นะเราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่แล้วแหละเฮ้ยนั่นไงกุญแจสีส้มแล้วก็เอามาไขตู้เซฟสีส้มตรงนี้จะได้กุญแจสีเขียว
โอ้ยระวังนะดูดิมันดักตรงประตูเลยเนี่ย
เอ้ยพี่เคนอย่างนี้ต้องรีบแผ่นแล้วล่ะ
ไปเร็วไอ้ตัวจีมา
เออไอ เจ้าตัวจีมัน jump scare เขาเมื่อกี้นี้
ทางนี้ทางนี้ไขเครื่องก่อนนี่ได้แล้ว
ภารกิจ challenge ในวันนี้ก็คือต้องเปิดเครื่องปั่นไฟทั้งหมดสิบเครื่องด้วยกันนะ
โอ้โหแล้วมันอยู่ที่ไหนบ้างมันต้องสิบเครื่องอ่ะ
มันน่าจะกระจัดกระจายกันอยู่นั่นแหละนี่ไงเขาเจอเครื่องปั่นไฟแล้วรีบเปิดกันกันดีกว่า
เฮ้ยเดินปาดหน้าเค้ก
ไอ้ เดี๋ยวนะเพิ่งเปิดไปได้แค่สามเครื่องเองเหรอเฮ้ยนี่ไงกุญแจสีเขียวเขาแรกเฮ้ยนี่มันห้องล็อกเกอร์เหรอมีค้อนอยู่ในห้องล็อกเกอร์ด้วย
อ้าวเอาไปทุบหัวเจ้าตัวจีเหรอ
ไม่ใช่อะดิมันไม่น่าจะได้ทุบมันจะทุบเราก่อนอะดิ
น่าดิ <laughs> ก็จะทุบมันมันจะกินเรานะเอ้ยไปเร็ว
ไอ้เจ้าตัว H มา หนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้วตัว H มาแล้วมันวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเราวิ่งเร็วกว่านี่ไงเอาค้อนมาทุบตรงนี้เราจะเข้ามาในห้องครัวแล้วก็หยิบกุญแจสีดำมาก่อนดีกว่าว่าแต่กุญแจสีดำเนี่ยมันอยู่ห้องไหนกันแน่นะไอ้ห้องนี้ก็ไม่มี
เอ้ยพี่เคนคุ้นๆอยู่นะเหมือนเห็นเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยในครัวก็ไม่มีแน่นอนแหละเพราะว่าเขาเพิ่งหยิบกุญแจสีดำจากในครัวมานะ
เหมือนแถวร้านขายตั๋วหรือเปล่าเนี่ย
ร้านขายตั๋วเหรอร้านขายตั๋วก็ไม่มีนะพี่เคนข้างล่างมันจะเป็นหลังบ้านใช่ป่ะหลังสวนอ๋อเป็นสวนหลังบ้านเฮ้ยมีห้องเก็บของลับด้วยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยแต่ตรงนี้สีม่วง
มันต้องใช้กุญแจสีม่วงห้องเมื่อกี้
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
ยังหาไม่เจอเฮ้ยเจ้าไอมาเดินกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกตรงนู้นห้องนี้ไม่มีมีแต่ค้อน
อ่ะพี่เคนเอาค้อนไปละ
ไม่ได้ไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้หรอกไปแล้วเราจะไปทางไหนดีละเนี่ยหลงทางเรา
น่าดีหลงทางอ่ะมาเลยถ้าเจอพี่เคนจะปาค้อนใส่เอ้ยมาแล้ว
เออไอ เฮ้ยตรงนี้ก่อนนี้ก่อนเร็วเจ้า F มา
<laughs> พูดเล่นครับโอ้ยตามมาทำไม
ระวังมัน jump scare นะเฮ้ยเครื่องปั่นไฟอันนี้รีบไปก่อนแล้วไอ้ใครยังชั่ว
เย้เครื่องที่หกแล้ว
ได้หกเครื่องแล้วยังขาดอีกตั้งสี่เครื่องน่ะนี่ไงอีกเครื่องหนึ่งเขาเจอแล้วเดี๋ยวเขารีบเปิดก่อน
อีกสามเครื่องเท่านั้น
โอ้รูปปั้น Roblox เต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็เปิดแล้วนะเนี่ยนี่มีตรงไหนที่ยังไม่เปิดอะไรเอ้ย
เอ้ยระวังนะอ้อม
เว้ยเจ้าอีเจ้าอีตามมา
พามันมาทำไมเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งตามมา
ตกใจหมดเลย
อุ้ยกระโดดอย่างไวเลยอ่ะจังหวะนี้ต้องไปแล้ววิ่งปรูด ห้องนี้ล่ะ
นี่ไงเจอแล้วอ้อมทางนี้สีดำ
อ๋อห้องแผงวงจรไฟฟ้าอ๋อเป็นห้องกุญแจสีดำใช่ไหมแล้วก็จะเก็บกุญแจสีม่วงได้
ถ้าอย่างนั้นในห้องในป่าเมื่อกี้น่ะ
อ๋อห้องหลังสวนใช่ปะเป็นสวนหลังบ้านนะเอ้ย
ไหนไปดูดี
มันจะมีตู้เซฟสีม่วงอยู่เนาะ
อาจจะเปิดมาได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ
มันจะไม่ใช่อย่างนั้นดีอาจจะเปิดได้กุญแจดอกถัดไปก็ได้นะอ๋อนี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้ว่าหลงทางอยู่ตั้งนานเนี่ยไขก่อนไขก่อนเอ้าได้ประแจมาเฉย
อ้าวเฮ้ยใครส้วมพังอ่ะ
เอาประแจไปทำอะไรอ่ะเหมือนกับว่าเขาต้องการให้เราเอาประแจไปซ่อมอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะ
ส้วมพังว่ะ อาจจะไปเคาะหัวเจ้าพวก abc ก็ได้นะ
แล้วซ่อมตรงไหนตรงนี้ก็ไม่ใช่นะตรงนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอ่ะอ๋อแล้วแล้วตรงนี้แผงวงจรไฟฟ้ามันอยู่ตรงนี้
เย้ชิโย
แล้วก็มาเปิดเครื่องปั่นไฟตรงนี้นี่ไงประตูทางออกแต่ว่ามันต้องใช้ของปลดล็อกกันดิ item ยังไม่ครบเลยเอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามมา jump scare อีกแล้วโอ้ดักหน้าดักหลัง
ระวังนะอ้อมอย่าเพิ่งตายนะ
เดินกันยั้วเยี้ยไปหมดเลย
อีกสองเครื่องเท่านั้นเองอ่
เฮ้ยพี่เคนเอ้ย
ว้าโอ้
แย่แล้ว
ตายเลย
พี่เคนตายแล้วเหรอ
อ้าวเฮ้ยโอ้โหวิ่งตามเอาแป๊บเดียวตายเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมรีบตายอ่ะ
โอ้แต่ถือค้อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตายดิโอ้พี่เคนอ่ะตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปซะละ
โอ้ก็เข้าช่องแคบมาละกาเมื่อกี้เลี้ยวไม่ทันเลยอ่ะ
อะไรก็เหลือเขาแค่คนเดียวเหรอเฮ้ยนี่ไงเขาเจอเครื่องปั่นไฟอีกเครื่องหนึ่งแล้วไปรีบเปิดกันรู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องสมุดนะ
ตอนนี้ก็เข้าเครื่องแล้ววะดิ
เหลือแค่เครื่องเดียวเอง
ว่าแต่ว่าเครื่องสุดท้ายเขาซ่อนอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีกล้องส่องดูดาวด้วยไม่รู้อ่ะต้องหาต่ออ่ะหรือเหมือนกับว่าเครื่องปั่นไฟเนี่ยจะหาไม่ง่ายแล้วนะเพราะว่ามันเหลืออยู่แค่เครื่องเดียวอ่ะรู้สึกเราจะเปิดไปเกือบหมดแล้วนะเราก็เดินเกือบทุกห้องแล้วนี่นะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวปาจาเนี่ยมันอาจจะใช้การไม่ได้แล้วก็ได้เอ้ยมันตามมาอีกแล้วอ่ะหนีไปข้างนอกก่อน
อ้อมก็ลองไปถามคุณตัวจีเขาก็ได้นี่นะเผื่อเขาจะบอกทางได้อ่ะ
เอ้ยเขาจะบอกเขาปะเนี่ยมันคอยจะกินหัวเขาตลอดเนี่ยเอ้ยนั่นไงตัวจีอยู่ข้างหน้ากระโดดเด้งดึงเด้งดึงไงหยงหยงไว้ด้วยนะ
เฮ้ยระวังนะอ้อมอีกเสียวอ่ะนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรวิ่งปรูดไปเลย <laughs> โอ้ยวิ่งผ่านหน้าไปเลย
โอ้โหใส่จุกมาเอง
ใส่ใส่จุกใส่จุกอย่าไปกลัวมันเอ้ยห้องขายตั๋วล่ะนี่มันห้อง ticket เหรอเอ้ยมีคีย์การ์ดด้วยล่ะเอ้ยคีย์การ์ดมันมีรหัสอยู่ด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมาตรงนี้แล้วก็รูดปื๊ดแบบนี้เหรออ๋อให้มารูดตรงนี้หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
อ้าวงวดถัดไปเหรอ ไหนให้มาตั้งสี่ตัว
อ๋อต้องเอาคีย์การ์ดมารูดปุ่มตรงนี้ก่อนแล้วก็ในห้องเก็บคีย์การ์ดไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพราะว่าไฟเปิดหมดแล้วล่ะเฮ้ยในห้องน้ำเราเก็บกุญแจสีเหลืองได้
เย้ชิโย
เอามาไขประตูทางออกตรงนี้ทีนี้เราเหลือไม้กั้นใช่ไหมเราต้องไปหาค้อนก่อนเอ๊ะปกติค้อนมันก็อยู่ในห้องเก็บล็อกเกอร์ไม่ใช่หรอเมื่อกี้เขาเห็นค้อนด้วยนะ
อ้าวไม่มีเหรอ
แต่ว่าตอนนี้ค้อนมันหายไปพร้อมกับพี่เคนแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> หรือมันตกอยู่ตรงที่พี่เคนตายอ่ะพี่เคนตายตรงกลางทางเดิมเอาลองหาดี
เอ้ยที่ห้องน้ำตรงนี้พี่เคนมันมีเครื่องปั่นไฟแอบซ่อนอยู่
เอาดีใจนึกว่าเจอค้อนแล้วอ่ะ
เอ๊ะห้องนี้ก็ไม่มีค้อนนี่นะ
เอาประแจไปทุบแทนไม่ได้เหรอ
ห้องนู้นก็ไม่มีห้องนี้ก็ไม่มี
เอางานงอกแล้ว
ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องปั่นไฟเนี่ยครบทั้งหมดสิบเครื่องด้วยกันแล้วนะ
เฮ้ยหรือว่ามันบั๊กอะอ้อม
เดี๋ยวไอ้เจ้าตัวจีมันมาอีกแล้วอ่ะวิ่งกันจนตับแตกเนี่ยก็ยังหาของกันแทบจะไม่เจอเลยเฮ้ยตัว H ก็มาตอนนี้มาลุมมาตุ้มเขาคนเดียวเนี่ย
หรือมันหล่นตรงพี่เคนตายอ่ะ
อ๋อเพียบเลยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะเราเนี่ย <laughs> ทำไงดีอะหาค้อนไม่เจอ
งานเข้าแล้วว่ะแต่พี่เคนก็จำได้นะมันอยู่ห้องล็อกเกอร์เมื่อกี้อ่ะ
แล้วค้อนอยู่ห้องไหนอะหรือว่ามันเปลี่ยนห้องหรือเปล่าอะมันเปลี่ยนห้องสปอนหรือเปล่า
หรือว่ามันหล่นตรงพี่เคนตายอ่ะ
ไม่แน่ใจอะเขาไปดูแล้วมันก็ไม่มีนะ
พี่เคนตายตรงแถวมีรูปปั้นป่ะ
น่าจะใช่นะแต่ว่ามันไม่เห็นนะเอ้ยหรือว่าพี่เคนต้องออกจากเกมก่อนนะ
ฮะจริงนี่เกี่ยวเหรอ
อืมอาจจะค้างก็ได้นะมันอาจจะบักบักอ่ะ
โอ้อยากส่องไงกำลังลุ้นเลยกำลังแช่งให้ตายอ่ะ
เอ้ยพี่เคนลองออกเกมดูดิ
เอาออกก็ได้ออกก็ได้ลองกลับไปดูดีมันกลับมาไหมระวังนะอ้าวความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน
ลองออกดูนะ เดี๋ยวเขาวิ่งอ้อมกันวิ่งอ้อมโลกกัน เกือบหนี้ไม่ทันน่ะมันไม่เห็นมันไม่เห็นจงอย่าเห็นจงอย่าเห็นมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
เราอะไม่เห็นไม่ใช่มันไม่เห็น
อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ <laughs> เราเลี้ยวมาทางนี้กันเถอะทางนี้ไม่สะดวก เอ้ย ทางนั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะ
ระวังโดนมันเขมือบนะ
มันไม่เห็นเลย กล้องสั่นอย่างนี้ชัวร์ป้าบเลย มันเห็นเราแต่ไกลแล้ว โอ้ย sense มันดีเหลือเกินนะเนี่ย ดูดิ เขายังหาค้อนไม่เจอเลยอ่ะ มันต้องอยู่ในห้องล็อกเกอร์แน่ๆเลยอ่ะ
ตามันดีดี
อ่ะมันดีดิโอ้โห มันเห็นร้อยเมตรเลยแหละ ห้องครัวก็ไม่มี
แค่เห็นเรานิดเดียวก็จะ jump scare แล้วอ่ะ
แค่เดินผ่านแล้วก็ตัวสั่นแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวนะ ห้องนี้ล่ะ โอ้ยมีโดนัทด้วยอยากกินโดนัทอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เวลามากินโดนัท
เดี๋ยวไอ้แค่ตัว H มันดักหน้าเราอ่ะ อุ้ยดักหน้าดักหลังอ่ะ ไปทางไหนดีล่ะ เขาจำได้นะ ว่าห้องล็อกเกอร์มันมีค้อนอ่ะ เขาเข้าไปดูอีกรอบดิ
เฮ้ยหรือว่าเขาตั้งใจให้เราฆ่าเจ้า abc อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ spawn อีกเหรอ เฮ้ยพี่เคนออกเกมยัง
ออกแล้ว หรือมัน cooldown อ่ะ
เฮ้ยมันจะ cooldown นานขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเขาว่ามัน bug หรือเปล่า
เอาโอ้ไม่ที่ทำมาทั้งหมดศูนย์เปล่า
โอ้ซาเล่นนะ
โอ้ไม่สิ้นหวังแล้ว
ท่าทางจะไม่รอดแล้วคุณครูบอกว่าอย่าลืมว่าเราต้องกลับออกไปนะ สงสัยจะไม่ได้กลับแล้วละมั้ง
เราไปดูที่พี่เคนตายเนี่ยจะมีจริงๆก็ได้นะเอาเจอแล้วเหรอ
เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอค้อนแล้ว ใช่ใช่
เย้ชิโย
item สุดท้ายของเราอะความหวังของหมู่บ้าน
มัน cooldown จริงๆด้วย
เอ้ยตอกเลยนะให้ยะเอ้ยเปิดออกแล้ววู้ฮู้
เย้
และแล้วเราก็สามารถหนีออกไปจากที่นั่นจนได้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี chapter ที่สามต่อหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าทางออกเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไปต่อได้อีกนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น map Roblox ABC Lore ใน chapter ที่ สอง ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบเจ้า ABC Lore แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย